หนาว หิมะหิมะ ดีมากเลยค่ะ แต่ก็พออุ่นๆนะคะ ไม่ถึงกับละลายหิมะได้ค่ะ เช้านี้เราเตรียมตัวไปทำงานค่ะ สามีขับรถไปส่ง แต่ต้องขูดหิมะออกจากกระจกก่อนนะคะ ไม่งั้นก็มองไม่เห็นค่ะ นะคะ สามีก็ขูดหิมะออกจากรถก่อนค่ะ เพื่อการขับขี่นะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ ทุกเช้าค่ะ ต้องก่อนที่จะไปก็คือสตาร์ทรถไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาขูดหิมะแบบนี้ค่ะนะคะ ไม่งั้นก็จะมองไม่เห็นถนนค่ะ ขูดเสร็จแล้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ สาก็เตรียมตัวค่ะ พอที่จะมองเห็นแล้วก็ขับรถออกไปเลยค่ะ แสงแดดดีมากเลยค่ะวันนี้นะคะ แดดจ้าๆเลย แต่ก็ไม่ถึงกับว่าให้หิมะละลายได้นะคะ เพราะว่าอากาศตอนคืนจะหนาวเย็นมากค่ะ ตอนกลางวันก็มีแดดแบบนี้